สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้ำตาลฟอร์ดนะคะ เดี๋ยวเรา นี่นะคะ วันนี้น้ำตาลก็นำรถหล่อๆมาฝากพี่ๆอีกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่นสี่ประตูค่ะ เป็นรุ่นสี่ประตูรุ่นสปอร์ตขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองค่ะสำหรับราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ คันนี้ยังไม่รวมแต่ง F หนึ่งห้าศูนย์ เท่ๆแบบนี้คันใหญ่ๆแบบนี้นะคะ จัดเต็มมากๆเลยแล้วก็ยกความสูงขึ้นสามนิ้วค่ะนะคะ บอกเลยว่าไม่เหมือนใครแน่นอน แล้วก็สีเนี่ยเป็นสีที่แบบเฮ้ยมันไม่เหมือนใครอะทำสีมานะคะ เป็นสีทองซาตินนั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลพาไปชมกันนะอุ้ยคันนี้น้ำตาลเสริมหล่ออะไรแต่งอะไรกันมาบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ดูความหล่อด้านหน้าไปก่อนเนาะ โอเคนะคะ นี่ เริ่มจาก ด้านหน้าก่อนละกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ ไฟก็จะค่อยๆเต็มมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่เปิดไฟหรี่อยู่นะคะ ด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้ารุ่นนี้เป็นกระจังหน้าที่นำเข้ามาเลย แล้วไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ เป็นกระจังหน้า F หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะนะคะ มาพร้อมไฟหรี่แบบนี้สามดวงนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย เป็นแสงสีส้มนั่นเองนะ ไม่พอค่ะนะคะ กระจังหน้าว่ารอแล้วนี่นะคะ ฝากระโปรงก็คือเราเอาของเดิมเนี่ยออกหมดเลยนะ เออ เราทำใหม่นะคะ แปลงบอดี้ใหม่ แล้วทำที่ไทยด้วย งานคนไทยเป็นไงคะพี่ๆ เนียบไหมคะนะคะ นี่ฝากระโปรงใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ มีช่องระบายความร้อนแบบนี้ให้ด้วย แล้วก็มีสกู๊ปเล็กๆสีดำด้านแบบนั้นค่ะ แล้วก็เขียนว่า Raptor นั่นเองนะคะ เท่ไหมคะ พร้อมกับสีทองที่เราทำสีมาทั้งคันเลย ส่วนไฟหน้าค่ะนะคะ เป็นไฟหน้านำเข้าเช่นเดียวกันเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นไฟหน้าวีแลนนั่นเองค่ะ นี่หล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ขยายบอดี้ออกมาด้านข้างเพื่อรับกับอะไรตัวไฟนะคะที่ใหญ่ขึ้นเออไฟเดิมมันไม่ได้ใหญ่เท่านี้เนาะขยายออกมาค่ะสองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งละประมาณสี่นิ้วนั่นเองนะคะ เพื่อรับกับตัวไฟตัวนี้เนาะ บอดี้ด้านข้างสองฝั่งด้านหลังอีกสองฝั่งนะคะพี่แล้วแล้วตรงไหนบ้างที่ไม่ทำเนาะเออห้องผู้โดยสารเท่านั้นเองค่ะที่ไม่ทำอะไรมันเลยนะคะ ก็คือเดิมๆเลยนะอ่ะจบแล้วเนาะไฟกันชนหน้าค่ะนี่นะคะ หล่อไม่แพ้กันเลยค่ะนะคะ แปลงมาแบบนี้ทำแบบนี้ค่ะ เป็นสี two-tone เนาะสีทองค่ะ ตัดกับสีดำด้านแบบนี้ค่ะ ไฟ double light มีมาให้ครบครันแล้วบอกเลยว่าคันนี้อย่างที่บอกว่ามันไม่เหมือนใครแน่นอนเนี่ยเออเพราะว่า หลายๆคนก็ไม่ได้แต่งแบบนี้นะเออมีสักแบบสองเดือนสามเดือนผมมาคันนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอารถไปขับเล่นนะคะ นะอ่ะมาด้านข้างกันต่อค่ะนะคะ ที่เราขยายบอดี้ออกมานะคะ สังเกตว่าจะมีช่องระบายความร้อนแบบนี้ด้วยก็คือใช้งานได้จริงเลยนะ อันนี้ไม่ใช่แบบเฮ้ยทำหลอกๆนะคะ เหมือน Raptor เลยนะคะ แต่บอดี้เนี่ยเขาจะกว้างกว่า Raptor นั่นเองค่ะ นี่เห็นไหมคะนะคะ แล้วก็ตัวซุ้มล้อค่ะนี่ เป็นซุ้มล้อสไตล์ F หนึ่งห้าศูนย์ สีดำด้านแบบนี้นะคะ มาพร้อมไฟนี่เป็นไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ด้วยนะคะ ด้านหลังด้วยคือซุ้มล้อสี่ด้านเลยก็จะมีไฟแบบนี้นะคะเดี๋ยวน้ำตาลพามาชมช่วงล่างค่ะเด้อค่ะนี่นะคะ ดูในส่วนของตัวยางก่อนละกันนะคะ คันนี้ติดตั้งเป็นยางนะคะ เทพสุดท็อปสุดของเราแล้วค่ะ แอม เอ็ม ที เอ นะคะ ซึ่งดอกยางพี่ๆสามารถเลือกได้ มีหลายดอกยางให้เลือกนะคะสำหรับซีรีส์ยางที่ไม่เหมือนใครอีกแล้วนะคะ สามสองห้า ค่ะ ห้าสิบ ค่ะ ขอบ ยี่สิบสอง กันเลยทีเดียวค่ะนะคะ แล้วก็แม็กก็ขอบ ยี่สิบสอง นะคะ สีดำกริบเงินแบบนี้นะคะ หล่อๆเท่ๆ ออฟเซ็ตลบถึง สี่สิบสี่ เลยนะคะ เพราะว่ามันลบเข้าไป มันหุบเข้าไปด้านในใช่ไหมพี่ๆ ก็ส่งผลอะไร ล้อเนี่ยเขาจะยื่นออกจากซุ้มอีกค่ะ ประมาณ สองถึงสาม นิ้วเลยสำหรับคันนี้ที่จริง body ขยายออกมาเยอะแล้วนะ แต่ล้อเนี่ยดูดิ มันยังยื่นอยู่เลยอะ่ะ ถามว่าเอ้ยถ้าล้อแบบ body ซุ้มนี่หล่อไหมไม่หล่อค่ะนะคะ แต่พอล้อมันยื่นออกมาเนี่ยโอ้โห อย่างเท่เลยค่ะ วัยรุ่นเมกาไปเลยนะคะเอออ่ะมาดูช่วงล่างกันต่อค่ะ อย่างที่บอกว่ายกขึ้น สาม นิ้ว โดยที่เราลองก้อนหนุนหัวโช้คขึ้นไปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนปีกนกปรับองศาของ Profender ค่ะ เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงให้ครบเลย แล้วก็ตัวนี้รุ่นนี้คันนี้เปลี่ยนโช้คให้ด้วยค่ะนะคะ เป็นของ Profender สองจุดศูนย์ Monotube Sub Tank แยกปรับได้ถึง แปด ระดับ พี่ๆสามารถหมุนปรับได้เลยนะ ปรับง่ายมาก แปดก็คือแข็งสุดอ่ะ เออสี่ก็คือกลางสุด หนึ่งก็คือนุ่มสุด ปรับได้เลยสี่ต้นนะคะ อยากใช้งานแบบไหน สไตล์ไหนปรับเลย แต่บอกก่อนนะคะ ปรับคู่หน้าให้เท่ากันนะ ไม่งั้นเกิดอะไรขึ้นรถก็จะเอียงอย่างเงี้ยค่ะนะคะ คู่หลังก็ต้องเท่ากันเพื่อได้ความ balance นั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะ มาด้านข้างตัวรถกันต่อค่ะ F หนึ่งห้าศูนย์ ติดตั้งเรียบร้อยค่ะนะคะ กับข้างประตูค่ะวิกเตอร์นะคะ สีดำด้านกันรอยค่ะ สวยงามมาครบจบแบบนี้เลย บันไดข้างค่ะ เดี๋ยวปิดประตูให้ดูก่อนนะคะ บันไดข้างเนี่ยดูนะ เดิมๆคือเขาเหมือนไม่มีใช่ไหมคะ เอาบันไดเดิมออกใส่บันไดข้างไฟฟ้าตัวนี้เข้าไปค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นบันไดข้างไฟฟ้าของ Hummer เวลาเราเปิดประตูปุ๊บไฟก็จะวิ่งแบบนี้เลยค่ะนะคะ ซึ่งไฟตัวนี้พี่ๆสามารถปรับได้ที่แอปพลิเคชันในมือถือเราเลย สามารถเปลี่ยนสีไฟได้ แล้วก็รองรับน้ำหนักได้ถึง ร้อยกิโลเลยนะคะ ร้อยกิโลเลย ฟิล์มติดตั้งเรียบร้อยนะคะ มือจับเนี้ยเป็นสีเดียวที่ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วสีเดิมเนาะเป็นสีเทาคาไฟค่ะ น้ำตาลพาไปชมภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟหรี่ก่อน โอเคนะคะ เดี๋ยวแบตจะหมดเนาะอ่ะเดี๋ยวพาไปชมภายในค่ะนะคะภายในค่ะนี่ให้สังเกตว่างานทำสีเนี่ยเขาจะเนี้ยบมากๆเลยพี่ๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ คือทำมายันด้านในตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ดูไม่ออกเลยว่ารถเดิมเป็นสีอะไร เราต้องดูจากฝากระโปรงเท่านั้น แต่ถ้าเป็นงาน wrap เนี่ยเขาก็จะ wrap มาแค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อันนี้แบบนี่ดูนะเดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ เห็นไหมนะคะทำสีหมดเลยนะคะ แล้วงานเนี้ยบนะคะ เกรดพรีเมียมเลย ส่วนภายในรุ่นสปอร์ตขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เบาะเนี่ยจะได้เบาะหนังที่มาจากโรงงานแบบนี้นะคะ แล้วก็ถุงลมได้ถึง หก ใบกันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆนะคะ ความปลอดภัยล้นเหลือเลย ไฟหน้าออโต้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูไฟหน้านี่ค่ะ ไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะคะ ได้มาครบแล้วนะคะ push start ได้มาแล้วค่ะนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นั่นหมายความว่าพี่ๆขับรถเร็วพวงมาลัยก็จะหนัก ขับรถช้าพวงมาลัยก็จะเบานั่นเองค่ะ แล้วก็มีระบบนะคะ Cruise Control ค่ะ สามารถตั้งความเร็ว ล็อกความเร็วได้ด้วยนะคะ limit ความเร็วได้นี่ค่ะ มีตัว limit อยู่เห็นไหมคะ นี่เลยเนาะหน้าจอกลางค่ะ มีขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว พี่ๆสามารถดึงลาย Google Map ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ แล้วก็แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะแท่นชาร์จ wireless นะคะ มีมาให้แล้ว Start and Stop มีมาให้แล้วนะคะ ระบบการขับขี่พี่ๆสามารถปรับได้เลยขับสองขับสี่ four low นะคะ แต่ว่า four low เนี่ยพี่ๆต้องจอดรถนะ แล้วก็เข้าเกียร์ว่างก่อนถึงจะปรับได้นั่นเองค่ะ ส่วนตัวเกียร์ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ หก speed สามารถบวกลบที่หัวเกียร์ได้ถึง หก เกียร์ไว้เร่งแซงไว้ speed เออ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นโค้งขึ้นเขานะคะ สะดวกสบายเลยนะคะ คันนี้กำลังแรงม้านะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ บอกเลยว่าแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วค่ะนะคะ เหลือๆแล้วเนาะเออเหลือๆแล้วนะคะ มาเดี๋ยวมาชมด้านข้างตัวรถกันต่อนะคะ นี่ค่ะ roll bar เหล็กค่ะของ Hamer Warrior นั่นเองนะคะ แบบนี้เท่ๆแบบนี้มาพร้อมไฟเบรกไฟถอยด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ซึ่งที่จริง roll bar ก็มีหลายสไตล์นะ พี่ๆก็เลือกได้จะแขนยาวแขนสั้นจะทรงไหนก็เลือกได้ยี่ห้อไหนเลือกได้หมดเลยนะคะ ก็คือชุดแต่งจิ้มได้ตามใจชอบนั่นเองค่ะ body ด้านข้างพี่ๆสังเกตนะคะ อย่างที่น้ำตาลบอกไปว่าเราทำใหม่หมดเลยขึ้นรูปใหม่หมดเลยนะคะ ก็คือขยาย body ออกมาด้านข้างค่ะ แก้มหลังสองฝั่งออกมาประมาณสี่ สี่นิ้วนะคะ ด้านหน้าสี่ด้านหลังสี่นะคะ เพื่อรับกับไฟตัวนี้ค่ะ ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นไฟที่เรานำเข้ามานั่นเองค่ะ ฝาท้ายทำใหม่หมดเลยเห็นไหมทรงไม่เหมือนเดิมค่ะทำใหม่ทุกอย่างใส่ F หนึ่งห้าศูนย์ เข้าไปค่ะอ่า ตัวนี้ทำสีเป็นสีดำด้านค่ะตัดกับสีทองซาตินนั่นเองเนาะกันชนท้ายเหล็กค่ะ ใส่เข้าไปใหม่กันชนท้ายเดิมไม่เอาค่ะนะคะ เป็นของ Nova Series ของ Hummer นั่นเอง ไฟส่องสว่างตรงกรอบป้ายมีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ติดเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ ปากนกแก้วสามารถลากเรือลากรถลากเชสกินลากได้หมดเพราะอะไรคะ เพราะว่ามันยึดติดกับเชสซีรถเลยค่ะ แข็งแรงจริงใช้งานได้จริงไม่ใช่อุ้ยติดมา สอง สามหมื่นสี่หมื่นใช้งานไม่ได้ไม่ใช่ค่ะ ใช้งานได้จริงทุกอย่างนะคะ ฝาท้ายยังคงผ่อนแรงเหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่ง ที่จริงก็สามารถนำมาแต่งได้กับทุกรุ่นเลยนะคะ ทุกรุ่นเลยอ่ะดูดิพี่ๆให้ดูนะ คืองานทำสีอ่ะคือเนี้ยบมากเห็นไหมทำไปยันนี้เลยค่ะ คือทำแบบเนียนจริงๆนะคะ ให้ดู ดู ที่จริงอย่างที่บอกนะคะว่าพี่ๆสามารถนำมาแต่งได้กับรถทุกรุ่นเลยนะคะ ตั้งแต่รุ่นแคบสี่ประตูนะคะ หรือจะเป็น Raptor อ่ะแปลง F หนึ่งห้าศูนย์ ได้นะ Raptor ค่ะทำได้หมด หรือจะเป็น Everest ก็จัดทรงแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะนะคะ สนใจออกรถฟอร์ดสักคันหนึ่งนะคะ ก็โทรหาน้ำตาลได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สี่ สี่ ค่ะ เบอร์นี้สามารถกดแล้วก็ add ไลน์หาน้ำตาลได้เลยนะคะ น้ำตาลอยู่ที่ฟอร์ดพระนคร สาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ อยู่กรุงเทพเนาะ แต่มีบริการส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านไม่ว่าพี่ๆจะอยู่ที่ไหนเลยนะ แล้วก็เซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านด้วย และที่สำคัญน้ำตาลฟรีจองไม่เก็บเงินจองค่ะ สามารถทำเรื่องไฟแนนซ์ได้เลย โทรมาได้เลยนะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ